สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกต่ออาชีพกันอีกสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่ออาชีพที่ค่อนข้างมีเฉลยดีๆเลยนะครับ นกตัวนี้นะครับ เป็นนกเสกกลางๆนะครับ เวลาคูคูขึ้นดานนะครับนกตัวนี้นะครับ เวลาเรียกก็มีเจ้าพุธโธนะครับ เป็นนกต่อป่าใหญ่ในเพชรบูรณ์ของเรานี่เองนะครับ นี่นะครับลักษณะที่สวยนะครับ คูขึ้นดานนี้ครับนกตัวนี้นะครับ เป็นนกต่อดีๆอีกหนึ่งตัวที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ นะครับดูลักษณะนะครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นแขวนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า เอ่อเสียงขันนะครับ เอ่อเสียงคู่เขาจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
บ่ล้อกับมือเดี๋ยวสองมือต้นน้ำเลยตัวเนี่ย
บ่
ได้ยาตัวใด แต่ออดว่าบ้านมีน้ำนั่นน่ะ ยาบำรุงปีนี่ได้ยาตัวใด
ยากินยานะ
ยากิน
กินค่ะ